สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือน <laughs> ได้อีหยังเลยพี่น้อง ทอดไข่ค่ะ ทอดไข่หน้าเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ ทอดไข่หน้าเห็ด <laughs> หน้าเห็ดมันปู เสียงคนหน่อย เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยอัน สาวเดือนมีน้ำพริกเห็ดทำเองค่ะเป็นน้ำพริกเห็ดผึ้งอีกแล้ว ผึ้งเห็ดดำหวาน ใส่พริกเผาค่ะ น้ำพริกเห็ดน้ำหวานทำเองค่ะ แซ่บๆ ไว้ดักคุย แต่แซ่บอ่ะ อัน สาวเดือนทำตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่เห็ดออกนู่นล่ะค่ะ ว่าจะเอาเมียบ้านนำข่อยบ่ได้เอาเมียข่อยลืมว่าจะเอาเมียให้พ่อให้แม่ว่าซั่น มาค่ะพี่น้อง คนน้อยอย่าเสียงดังหลายเว้ยเอ้ย ล่ะ ข้าวเหนียว แช่ข้าวเหนียว ด้วย น้ำร้อน30นาทีก็ได้กินค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อจ้ะเด้อ ไข่เจียวหน้าเห็ด ไข่เจียวหน้าเห็ดใครจะทำตามก็ได้นะคะเห็ดมันปูเห็ดอะไรก็ทำได้มาจ้ะ มีแนวเกี่ยขาวด้วยพี่น้องโอ้ยขอสิตัดเห็ดบ่แล้ว มาคุยแจ่วข่อยผักกันบักเขือบักแข้ง บักซี <laughs> เสียงคนหน่อยเลยพี่น้องมาสวัสดีเพิ่นได้ไหมล่ะ คุยแจ่วก่อน แนวแซ่บ อันนี้เป็นเห็ด สีม่วงๆเป็นเห็ดอันนั้นจ้ะ ตระกูลเดียวกันกับเห็ดคันตาเลน เห็ดมันปู ครับ
Non, je connais pas. Ah, là, en italien, cette chanson.
ครับ
Ça, c'est pas de l'italien, ça c'est du tatatato.
ตำเจ้า
L'italien, moi, je le connais. Oh, il est
เขาติดมือ
Oh, tiens, va le mettre là-bas.
ดิน
Sur l'arbre, dans la terre, dans l'herbe. Pauvre bête.
มันขอสั่น ครับพี่น้อง ไข่เจียว ไม่ได้กินโดนแล้วจากไข่เจียวอะไร แต่แซ่บเนาะ
Je vais t'acheter le même, mais plus petit. Pour toi. Comme ça, t'auras
หอมไข่ ใส่เห็ดแบบหอมเข้ากัน เสียงแม่ยาขอได้จ้ะ
Ah bah non.
เอาผ้าหลานขึ้นเขา
Qu'est-ce qu'il fait, mamie? Qu'est-ce qu'il fait, mamie?
ครับ แจ่วข้อยแซ่บแซ่บ
Du pipi.
น้ำผึ้งเห็ด น้ำพริกเห็ด
Non, non, fais-la pas tomber parce qu'elle se casse. Hein.
ครับ เฮ็ดไว้กินกับข้าว
Mamie,
Hmm.
เมนูง่ายๆอร่อยเวอร์
Ah ouais?
ครับ
Mamie,
สดเอา
Oh là là, non. Tape pas sur mes lunettes. Oui, fais attention parce que.
หาเห็ดมาก็กินแต่เห็ดอะจ้ะ
Tu l'as vu
เห็ดหิมะมีประโยชน์
Eh ben,
เห็ดหิมะเลยพี่น้อง
que je veux dire?
กินเข้าไป
C'était pour te la rapporter à toi, tu croyais que nous, on ne savait pas les trouver.
เสือ ครับ ข้าวแซ่บอะจ้ะ น้ำพริกไข่เจียวผัก อีหล่าบ่กินข้าวเหนียวบ่ลูก
Ouais, on va jouer après, hein, je vais faire un truc.
นางก็ไปขึ้นเขากับย่า
Non, c'est des téléphones qui sont pour moi.
Ah ouais?
C'est un jeu de téléphone.
ครับ
Comment il marche?
เห็ดม่วงตัวนี้อร่อยค่ะ กรุบๆหวานก็เห็ดมันปูค่ะ ครับ กินนี่ยัง <laughs> ไม่กินข้าวเหนียวแม่มะ ไม่จกข้าวเหนียวกินเหรอ เอาอ่ะทั้งเลย ทั้งกิน <laughs> แล้วดีก็เจ้ายัง นะ โอ้ยเจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง คนเจ็บมามุงคนเจ็บลาวิเนียข้าวเหนียว
เป็นสเต็ปเพิ่นก็ แล่นไปทางพุ่น เดี๋ยวยกแล่นไปทางพุ่นไป เราจะเห็นอีหลามแต่หักแล้วยกแล่นไปทางพุ่น มันจะเห็นเขากล่องแล้ว ยกเขาแล่นเห็นไหม เอ้า มันเป็นตาหักปะ
ทุกอย่าง
เลี้ยงข้าวเหนียวแม่แล้ว เอามา กินน้ำ ไปพุ่นแล้ว เอามาให้แม่กินน้ำแน่ไหมล่ะ แย่งข้าวเหนียวแล้ว มามี
C'est bon les bonbons.
ตุดเซอร์
C'est bon les
มงข้าวเหนียว
Rapporte à maman à la vigne.
Non, c'est des bonbons.
ลูกก็แย่งข้าวเหนียว ไปนั่งเหรอแย่งข้าวเหนียวแม่ มาแล้ว กินน้ำกัน นั่งถึงยังเห็น
Maman, c'est
สิ
bonbons.
บงบงที่ไหน
Ça, c'est des bonbons.
ว่าเข่ากล่องค่ะ เปิดแล้ว ว่าเข่ากล่องเนี่ย ครับ
Ah.
เจ้าเห็ด
Maman, regarde les
ไม่ได้เห็ด ก็เลือดออก
Myrtille.
เม็ดที่เลือด
Myrtille ما في الثاني.
เพิ่นขึ้นเขาเนี่ย เก็บแม็กซี่ไปเก็บอันมาจากบลูเบอร์รี่
เจ็บ
<laughs> เจ็บ เจ็บ
เจ็บ regarde.
เป่า หายแล้ว เอามานั่งเห็นไหมล่ะ เจ้าจะเห็นอีหลามะ งง บ่มาค่ะ
Comme ça.
เอาอยู่บ่ไข่ เอาไข่บ่
Je peux être abîmée.
เอาไข่บ่
Non.
ขึ้นบังไข่ ครับ เป็นบ่กินเห็ด ไข่เจียวก็บ่กินเด้อลูกข่อยพี่น้อง แปลกบ่ ลูกข่อย บ่มักไข่เจียวเด้พี่น้อง
Non.
<laughs> ธรรมดาก็บ่กินกับไข่เจียวบ่ใส่หยังก็บ่กิน บ่มัก กินแต่น้อยๆกินอยู่
Ah, mais faut que j'aille acheter du pain, moi.
เราบ่รู้จัก
Mmh.
แซ่บบ่
Tiens, maman.
เอาไปจกใส่แม่ห่อนจ้ะ ห่อนเลยแม่หุงมาใหม่ๆ ห่อนแล้ว You go buy ปัง
Miam les bonbons.
แซ่บจริง
Bon, tout blanc.
ๆเมนูอันง่ายแสนอร่อย ไข่เจียวหน้าเห็ด
เฮ็ดวิดีโอกับมามง
เอิ้นมาก็บ่มา เอามานั่ง มานั่งกับแม่
ได้อยู่
<laughs> ไก่ โอ้ย เขาเจ้าจะเห็นนมเบิ่ง ไม้กล้องมาเห็นไหม ไม้จัง ไป เอาแตงนี่ เอาไหมแตง
ติ๊งติ๊ง ปั๊มปั๊มปั๊มค่ะ
เอาปะ คุ้มบ่
บุ้งบุ้ง
<laughs> บุ้งน่ะ
Mamie, j'ai un bonbon, mamie.
Ah oui, d'accord, je vais acheter du pain.
งาเขาขนมปัง ลืม คำนี้ไปแล้วจ้ะ ครับ มันบ่เบิดก็ว่าจะกินมื้อใหม่ตัวเนาะ ว่าจะกินอีกอยู่ค่ะ ครับ คนน้อยเอาข้าวมาให้ ครับจริงๆ ต้องคนกินก็รู้จ้ะ มันจะถืกไม้ดัง ไปแล้วค่ะ เอาเลยพี่น้องจ๋า ก็อิ่มแล้วจ้า ยังอยู่หน่อยนึงว่าจะกินมื้อใหม่ค่ะ ข้าวเหนียวก็ยังอยู่ บ่ได้กินมื้ออื่น แต่บริจาค อย่าเฮ็ดจะแม่มัน โอ้ ก็วนเสียจ้ะ มันคว้าขี้หัวไป เอาพี่น้อง มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะจ้า สาวเดือนก็ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ฝากเพจใหม่ในเด้อ เขาสาวเดือนลุยป่าหาเห็ดจ้ะ เข้าไปรับชมเป็นกำลังใจนะจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อ สวัสดีค่ะ มา มาสวัสดีเพิ่นจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เก่ง เฮ้ย ใคร